โอเคนะฮะ กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็มาอยู่ใน part two นะฮะ เราก็จะมาสำรวจ แล้วเราก็จะมาสำรวจพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับ โอเค เราจะสร้างตรงไหนดีวะ เออตรงนี้ก็โล่งนะฮะ อ่ะ เอา เอาอะไรมาอุดน้ำก็ได้นะ นะฮะ โอเค ตรงนี้แหละนะฮะ แต่เออพระอาทิตย์พระอาทิตย์ พระอาทิตย์อย่างนั้นก็ตกดินแล้วนะครับ แต่ว่า เฮ้ย เจอ ได้ไง เจอแล้ว พีระมิดนะฮะ เต็มไปด้วยกับดักนะครับ โอเคนะพีระมิดที่เต็มไปด้วยกับดักนะ ก็คือ ก็มีกับดักนะ เดี๋ยวนะ ข้างในไม่มีอะไร ทางเข้าอยู่ไหนวะ เราไปขออาศัยอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ เฮ้ย นี่ฮะ กับดัก นี่ไม่ใช่ทางเข้านะฮะ โอ๊ยทำไมไฟไม่หล่น งง อ๋อ บั๊กนะฮะ นี่ครับ เข้าไปทางนี้นะฮะ นี่ครับ สีฟ้าที่ดูเด่นนะฮะ ก็คืออะไรไหม ลองเอาเพจมาวางตรงนี้สิครับ ได้ทุบลงไปนะ ทุบลงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่กล้าทุบลงไปนะฮะ ก็คือเดี๋ยว เราจะทำให้ดูเลยก็ได้ โอเค เอ้ย ต้องลงเลยระมัดระวังนะ แต่มันตูมอ่ะนี่ฮะ ก็คือข้างล่างจะมี ที เอ็น ที นะ เหยียบเพจไปนะ กับดัก ใจทองด้วยยาย เย่ ไม่ได้ลอยกันแลกแวบแหละผมก็รู้ตั้งนานนะ ไม่ใช่เอ็กซเรย์เพิ่งรู้นะ ผมขอใช้ flying นะ แต่ผมขอหลอย ไปก่อนนะครับ ทุบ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  นี่ ไม่ได้ลอยกันหรอก ไม่ได้ลอยผมหรอก โอเค มันทีนทีไปด้วย นี่แหวแหว เอาไปหมด ไม่ได้ลอยหรอกเนาะ เราขึ้นไปดีกว่า ไอ้ มืดแล้วนะครับ โอเคเราขอขึ้นไปนะ อึ๊บโอเคเราว่าเราอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า นะ อยู่ที่นี่ก่อน โอเคอุดไว้ อ่ะอดไว้ เราไม่ต้องสร้างบ้านแล้วนะเอ้ยไม่ต้องเออก็ต้องสร้างบ้านดิวะ เขาวูนะ เขาวูนะ จะทำเตียงอ่ะ เฮ้ย ผมขอใช้มอสสักครู่นะ โอเคไม่ใช้แล้วนะฮะ ขอทำเตียงนะครับ อ่ะเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้ก็คืออันนี้นะก็คือมอสเหมือนกันนะ ก็วิธีลงก็อุ้ยขี้เกียจสอนนะ โอเค เตียงนะฮะ เพื่อจะไปสร้างบ้านนะต้องเร่งด่วนนะ เร่งด่วนแต่เต้เลย สร้างบ้านแถวนี้ดีกว่าไม่อยากขาดพีระมิดไปอุตส่าห์เจอนะ โอเค ทุบเตียงไปเฮ้ย โอเคเขาบินขึ้นกลับบ้านเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุม อย่าบอกนะว่า creeper จะมาเนี่ย creeper creeper อย่านะ นั่นไง ไม่มี เย่ เย่ว้า เราได้ค้นพบพีระมิด แล้ว V A Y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  มาเดมาเด Y มาเดมาเด เจอเจอเบเบ้อย่าร้องนะเพราะน้องไม่ไก่เองอ๋ออย่าร้องนะฮะ อ่ะ เอ็กช็อตผมนะก็คือแบบว่า ผมก็บางครั้งจะรีวิว เอ็กช็อตนะฮะ ตัวผมก็ยศ ไอมากกว่ากะโหลกเขาเรียกว่าอะไรล่ะเออ อ่ะตีไปยศกะโหลกนะ เอออีกตัวหนึ่งยศกะโหลกนะก็มีปืนเทพเหมือนกันนะหลายปืนเลยแหละอ่ะ อ่าสเกลจ๋า จุ๊บจุ๊บเนี่ยอ่าเปลี่ยน นี่เนี่ยว้าวเนี่ยเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อย่านะ เฮ้ย ง่ายนี่หว่า พวดเลยอ่ะ ทำไงดีมีอาหาร มีอาหารอยู่ เราก็ต้องรีบสร้างบ้านแล้วแหละ นะสร้างบ้านใต้ดินดีกว่า สมมติว่าผมจะเร่งด่วนนะผมไม่อยากสร้างบ้านผมเอาที่นี่เป็นบ้านสมมติว่าผมสร้างนะสมมตินะครับเยี่ย <gasps> no ไม่ไม่ไม่ ไม่ผมขอตัดคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะไป หาไอ้ผมที่จนตายของครับเดี๋ยวผมตัดคลิป โอเคนะฮะ ระหว่างหาเราก็เจอโคนะฮะ แต่ว่าขี้เกียจขุดนะฮะ โอเค เราก็ วางไว้ โอเค เราจะขุด เขาเรียกว่าขุดอะไรอะ ขุดหินก็ฮะ แต่ผมขึ้นไปนะฮะ เฮ้ยทำแมงมุม ไม่น่าเอ็กซเรย์เลยเกอ เออ ก็ขอโทษนะที่เอ็กซเรย์ เจอจนได้ไม่อยากเจอ เจอจนได้อะ ทำ spider นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้ไปให้ แบบว่า เออช่างมัน เฮ้ยไม่อยากขุดลงไปแล้ว ผมขอขึ้นไปนะ มีบินดิ เอาบินว่าเอาบินละ วิว โอเค เราก็ได้หินมาแล้วนะ ต่อคลิปมันยาว เชี่ย โอเคฮะ ปึ๊บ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  โอเคนะฮะแล้วก็ ค้นหาพื้นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็หาพื้นที่สร้างบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับจี เราก็ ก็คง ก็ขอตัดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเราเจอพื้นที่สร้างบ้านแล้วเพราะว่าผมสมัยผมไม่ ไม่สร้างบ้านก็คือแบบว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะโอเค เราก็สวัสดีเป็นบ้านนะฮะโอเคแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่เออ ในโอกาสหน้านะครับ เอ้ยคลิปหน้าสิ คลิปหน้าจะมา ลุยเหมืองเอ้ยปลูกข้าวก่อนนะครับ ปลูกข้าวโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 ยูฮู